ครับ สวัสดีครับ ผมก.กบสิบล้อครับผม ขั้นตอนการลงทะเบียนอบรมใบขับขี่ครับผมแบบออนไลน์ ขั้นตอนแรกครับผม เราเข้าไป Google ครับ ครับ ตรงนี้ให้เราพิมพ์เข้าไปตรงที่คำว่า www.dlte e-learning ครับ ลงไป ครับ มันก็จะขึ้นมาหน้าตาเป็นแบบนี้แหละครับ เรากดตรงแถบ สีเหลืองนี่ครับ ลงทะเบียน มันก็จะบอกว่าขั้นตอนแรกก็ลงทะเบียน กรอกข้อมูลครับ ขั้นตอนที่2เบิ่งวิดีโอ วิดีโอนี่ประมาณชั่วโมงกว่าเด้อครับเด้อ ประมาณชั่วโมงกว่า ในชั่วโมงกว่านี่มันสิมีคำถามขึ้นมาให้เรา กดกรอกรายละเอียดลงไปเนาะ อยู่3คำถามครับผม ไอ้ตอนตอบคำถามนี่เราบ่ต้องกดหยุดวิดีโอเด้อครับ ถ้าหยุดวิดีโอแล้วมันสิเริ่มต้นใหม่เลยเด้อ เดี๋ยวมันสิเสียเวลาเราชั่วโมงกว่าครับตรงนี้ เราเลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้เรากรอกรายละเอียดก่อนครับ เลื่อนขึ้นมาฮอดตอนนี้ บรรทัดแรกนี่ครับผม บรรทัดแรกเราก็ บัตรประชาชนเราครับ กรอกลงไปเลย ผมจะเอาของผมเป็นตัวอย่างเลยนะครับเด้อ บรรทัดที่2ครับผม หมายเลขใบขับขี่เราครับ ของผมนี่เคยกรอกไปแล้ว มันก็สิเด้งขึ้นมาจั่งซี้ครับ บางท่านนี่ที่บ่เข้าใจเรื่อง หมายเลขใบอนุญาตขับรถนี่ครับผม ให้เรา เอาใบขับขี่เราขึ้นมาครับ มันสิอยู่ใต้รูปภาพเรานะครับ ใบขับขี่มันสิอยู่ใต้รูปภาพเราขออนุญาตนะครับเด้อ เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งเนี่ยครับ ไอ้ตัวสคจุด แล้วก็มีเลข5ตัวข้างล่างนะครับ ทับพศนะครับผม ต่อไปครับ บรรทัดต่อไปวันออกใบอนุญาตขับรถ พอเรากดเข้าไปแล้วมันสิเด้งขึ้นมาจั่งซี้ บางท่านก็ยังสับสนอยู่ตรงนี้อยู่นะครับเด้อ มันสิเด้งขึ้นมาหน้าตาเป็นจั่งซี้แหละครับ ทีนี้เรามาเบิ่งตรงนี้ครับ วันออกใบอนุญาตขับรถนี่ มันที่ 16 กุมภา 60 ของผมแม่นบ่ครับ แต่ว่าบัดในนี่มันคือบ่มีปี 60 มันคือมีแต่อิหยังนี่ มันเป็นปี ค.ศ. เด้อครับ เป็นปีคริสตศักราชนั่นนะ ให้เราเลื่อนหาไปที่ 16 กุมภา 2017 ครับผม ของผมนี่ ลองเลื่อนไปเบิ่ง เลื่อนไปเรื่อยๆ แต่ว่าของพี่น้องมันสิเป็นวันที่เท่าใดก็ลองเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ อันนี้คือของผมที่เอาตัวอย่างของผมนี่แหละครับ ฮอดเดือนกุมภา 2017 แล้ว กดไปที่วันที่ของผม มันสิขาดวันที่ 16 2017 ถูกต้อง เราก็กดไปที่ตั้งค่านี่ครับ ข้างล่างนี่ ฝั่งขวามือเรานี่นะ ข้างล่างขวามือ ขึ้นมา ทีนี้วันสิ้นอายุ กดลงไปตึ้ง มันก็สิเด้งขึ้นมาเป็น 3 ปีเลยครับ จาก 17 ก็เป็น 2020 เพราะว่าใบขับขี่ขนส่งมันให้ 3 ปีเนาะครับเนาะ 20 เห็นแล้ว เรากดวันที่ 15 กุมภา 2020 เรากดตั้งค่าเข้าไป เลือกอบรม ของผมนี่ขับรถ ท.2 ครับผม กดสาธารณะไปเลย ตามขั้นตอนต่อไป มันสิเด้งขึ้นมาเป็นผ่านการอบรมแล้วของผมนะ แต่ถ้าของพี่น้องที่ยังบ่ทันได้อบรม มันก็สิขึ้นอีกหน้าตาแบบหนึ่งเด้อ มันสิขึ้นว่าให้กดข้ามขั้นตอนต่อไปเพื่อที่เข้าไป อบรมออนไลน์นะครับ ข้อดีของมันก็คือว่าเราบ่ต้องเสียเวลาไปนั่งอบรมอยู่เทิงขนส่งชั่วโมงกว่า อันนี้เราอบรมออนไลน์เรียบร้อยแล้ว เราก็แคปหน้าจอไปยื่นให้เจ้าหน้าที่ขนส่งเพิ่นนั่นแหละครับ เอา คลิปนี้ก็ถ้าคิดว่ามีประโยชน์จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมนำแหน่เด้อครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ